จะเป็นยังไงถ้าผมลองเล่น eclipse ครั้งแรกใน Dandy World เปิดมาตาสองตาแรกก็ยังปกติดี แต่พอไปถึงชั้นที่ หก เท่านั้นแหละ น้ำแม่งโรคจิตขึ้นมาทันทีเลย น้ำไม่โคตรเอาอะจังหวะเนี้ยไม่ใช่แค่หน้าโรคจิตเท่านั้น stamina ของเราเพิ่มมาเป็น สอง เท่า แถมยังวิ่งได้ไวขึ้นอีก ถ้าผมรู้ว่ายิ้มโรคจิตแบบนี้แล้ววิ่งเร็วอะผมทำไปนานแล้วเอ้ผมทำอยู่นี่หว่า หลังจากนั้นผมได้ผ่านด่านอย่างง่ายดายเพราะว่าตัวละครวิ่งโคตรไว วิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่สกัดน้ำตรงนู้นสกัดน้ำตรงนี้แม่งโคตรไวอะแม่งไวก่อนรอเธอตอบแชทเราอีก ยิ่งพูดยิ่งเศร้า ไปสกัดน้ำต่อดีกว่า เราได้มาถึงชั้นที่ สิบหก แล้วก็ได้มีไวรัสขึ้นจอเรา นี่ยังไม่เคยเข้าเว็บแปลกๆอะไรเลยนะ มันเข้ามาได้ไงวันนี้ไวรัส และเราก็ได้เจอพี่หุ่นยนต์ตัวการในการส่งไวรัสขึ้นจอเรา และมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากเท่าไหร่หรอก กระจอกยิ่งผมไม่ถูกโฉลกกับความมืดอยู่แล้ว ยิ่งไม่ต้องมาเล่นแบบมืดๆนี่ผมมองไม่ค่อยจะเห็นเลย ในชั้นนี้ผมเลยต้องระวังตัวมากๆ แล้วหวังว่าตาหน้าจะไม่มีความมืดอีก แล้วผมก็ได้ผ่านด่านในชั้นที่ สิบหก ผมดีใจมากที่ผมไม่ได้เล่นแบบมืดๆอีกแล้วเฮ้ยจบกันสักทีนะโลกความมืด เอาเฮ้ย มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า มันมืดไม่พอนะตานี้มันยังให้ผมสกัดน้ำ ยี่สิบห้า จุดอีก นี่เกมจะกลั่นแกล้งผมไปถึงไหนวะ ผมก็ได้ไล่สกัดน้ำไปแต่ละจุด มีบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ก็เป็นบาดแผลของนักรบอะนะ แล้วผมก็ได้บาดแผลของนักรบอีกหนึ่งรอบ หลังๆผมว่ามันไม่ใช่แล้วเนี่ย เหลือแล้วหนึ่งหัวใจละ แต่แล้วผมได้ผ่านด่านนี้ไปแบบเฉียดฉิว แต่เหมือนว่าผลตอบแทนจะไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ เอาเลยมาขายให้กูเนี่ย เรามาถึงด่านที่ สิบเก้า แล้วด้วยหัวใจที่เด็ดเดี่ยวแค่ดวงเดียว ตอนนี้ผมเลยต้องระวังตัวเป็นพิเศษหน่อย พอทรพาดความพยายามของเราก็จะอ่าฮะ ยังพูดไม่จบ